ทุติยปิตัสสะปรปติอุมาทุรคาการีปิยังมะมะตติยปิตัสสะปรปติอุมาทุรคาการีปิยังมะมะโอมสักติโยสักติโยสักติโอ โอมศรีมหารัศมีเจนะมหาโอมศรีมหารัศมีเจนะมหาโอมศรีมหารัศมีเจนะมหาโอมดุรคาเทวีกาลีนะโม นะมหา นอบน้อมอัญเชิญบารมีองค์มหาเทวีศรีอุมาปรวตีทุรคากาลีลักษมีสุรสวตีคณะท่านครูปีพาทถวายบทเพลงมหาภารตบูชาพระเทวีณ บัดนี้ ว่าโอมสติปราสติ โอมสติปราสติ โอมสติปราสติ สักการะวันทาองค์มหาเทวีพระศรีอุมาปรวตี เอกศักติอวตารแห่งพระแม่เจ้าศรีอุมา นามแห่งพระแม่ทุรคามหากาลีตรีศักติมาตา อัมพิกาเทวีภัทรกาลีสาโตชิมาตามยโยคีจาบุญไลกาลี เช อติยปิตัสสะปรปติการิทุรคาปิยมะมะโอมกาลิโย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  นอบน้อมขอพลังญาณบารมีองค์พระเทวีพระมารดาศักดิอวตารทุกภาคบาง ได้เสด็จลงประทับรับเครื่องสักการะบวงสรวงบูชาเสด็จลงมาดลบันดาลประทานพรประทานโชคประทานลาภประทานทรัพย์เป็นบารมีสู่พระสันดาน คณะนักโรปีภาคบรรเลงเพลงเสมอแขกรับบารมีแห่งองค์พระมารดาทุกภาคบานณบัดนี้ เอสติ ปราสตรี โอมสติปราสติโอมสติปราสตรี ถวายบทเพลงกาลีโอ ข้าแต่องค์พระเทวีผู้ศักติอวตารแห่งองค์พระมารดาพระศรีอุมาเจ้า พระองค์นี้ทรงมีพลังอำนาจ ทำลายล้างเหล่าอสูรร้ายทั้งปวง เหล่าเทวาทั้งหลายจึงยกองค์พระมารดาเป็นพระมารดาแห่งโลกเป็นพระมารดาแห่งเหล่ามวลมนุษย์ทั้งหลาย ไม่ว่าท่านหนึ่งท่านใดที่เคารพสักการะบูชา พระองค์พระมารดาเทวี พระมารดาทรงรักเหมือนบุตรในอุทร พระมารดาผู้เป็นพระแม่แห่งองค์พระศรีคเนศคณปติเทวา ย่อมประทานพรให้แก่บุตรทั้งหลาย นะโมนะมหา สีสิทธิวินายกนะโมนะมหา อัจฉวินายกนะโมนะมหา กันปฏิปปะโมริยา โอมสีคเนเดวา โอมสีคเน เดวา โอมสีคเนเดวา กันปฏิปปะ โม ริยา บัดนี้ขอน้อมอัญเชิญบารมีคณะปฏิเทวาโอมพระศรีคเนศโอมศรีคเนเดวาโอมศรีคเนเดวาโอมศรีคเนเดวาโอมพระพิคเนศวรนังเทตินะเมวรังตุเมยาอุเทเทติโอม คณะปีพา ทำเพลงแขกชวา น้อมรับบารมีองค์คณะปฏิพระศรีคเนศณบัดนี้ องค์คณะปฏิพระศรีคเนศ องค์เจกเนชาเจกเนชาเจกเนชา องค์พระบิดาผู้ทรงเลิศด้วยพระสติปัญญา พระองค์ทรงเป็นตัวแทนหรือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จทั้งปวง พระองค์เป็นผู้กระจัดอุปสรรคทั้งหลายด้วยพระสติปัญญาอันชาญฉลาดแห่งองค์พระบิดา เหล่าเทพเทวาและมวลมนุษย์ทั้งหลายจึงยกย่องให้องค์พระบิดามหาคเนศเป็นเทพพระเจ้าแห่งความสำเร็จณสถานงานพิธีบูชาครูแห่งนี้ จะได้ขอน้อมอัญเชิญบารมีองค์คณปฏิเทวามหาคเนศได้เสด็จลงประทับรับการสักการะบวงสรวงบูชา เสด็จลงมาดลบันดาลประทานพระพรเป็นประถมมงคลเป็นบารมีแก่ลูกหลานทั้งหลาย โอมกังกนปฏิเยปัปปะโมริยาโอมกังกนปูเตโมริยา บัดนี้ขอนอบน้อมบารมีแห่งองค์พระศรีคเนศวรองค์พระศรีคเนศ ทูลบารมีแห่งพระองค์ท่านได้สถิตประทับดังสวรรค์พระพรารับการสักการะบวงสรวงบูชา เสด็จลงมาดลบันดาลประทานพรให้แก่คณะศิษยาสานุศิษย์ทั้งหลายที่ชุมนุมร่วมกันณสถานพิธีกรรมแห่งนี้ อธิษฐานจิตขอพรสิ่งใด จงได้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการเถิด โอมศรีคเนเดวาโอมศรีคเนเดวาโอมศรีคเนเดวาโอมพระพิคเนศวรนังเทตินเมวรังตเมยะอุเทเทติโอม ปุตตะกาโม ละเพปุตตังธนกาโมละเพธนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวา อิติปิโสภควายมราชาโน ทาเวสวรรณโน มรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ทาเวสวรรณโนจาตมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสะพุสะพุทธังอรหังพุทโธ ทาเวสวรรณโนนะโมพุทธายะ อะหังนุกาเว สะพุสะ ยักขะยักขะยักขะพันตา เฮ้ เฮ้ ลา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 เฮีย เฮีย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 เฮ้ย มาจะกล่าวอัญเชิญเอิงเอิงเอิงเอยองค์พระยายักษ์ ลูกจะกล่าวอัญเชิญเอิงเอิงเอิงเอยองค์พระยายักษ์ให้ลงมาปกปักเอิงเอยในพิธีให้ลงมาปกปัก ในพิธี มี ข้าแต่มหาราชเวสสุวรรณโน บรมครวสุราพระยายักษาผู้ทรงเดช ลูกได้กราบวิงวอนเอิงเอิงเอิงเอยองค์อสุรา ลูกจะกราบวิงวอนเอิงเอิงเอิงเอยองค์อสุราเชิญพระยายักษาเอิงเอิงเอยท้าวเวสสุวรรณองค์พระยายักษา ท้าวเวสสุวรรณ เวสะพุสะยะมะคะเวสะพุสะยะมะคะเวสะพุสะยะมะคะ เชิญท้าวโลกบาลเออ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 เชิญยานมาท้าวจตุโลกบาลเออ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 อัญเชิญยานมาน้อมประนมบูชาเออเออเออในพิธีลูกอัญเชิญท่านมา ร่วมอวยพร ข้าแต่มหาราชทัตรัฐทศรสข้าแต่มหากเวรุราชเวสสุวรรณโน เชิญท้าวทศรสเออเออเออเอยปรากฏกายเชิญพ่อท้าวทศรสเออเออเออเอยปรากฏกายวิรุณหกเกรียงไกรเออเออเอยลูกเชิญมาท้าววิรุณหกเกรียงไกร ลูกเชิญมา พระยายักษากายธาตุสังขารโรแดงมี กราบอัญเชิญวิรุณปากเออเออเออเงยเสด็จมาเชิญพ่อท้าววิรุณปากเออเออเออเงยเสด็จมาน้อมประนมบูชาเออเฮือเอยองค์โลกบาลน้อมประนมวันทา องค์โลกบาล จะได้นอบน้อมวันทาสักการะอัญเชิญบารมีแห่งเทพอสุราเทพอสุรีบารมีแห่งมหากุเวรุราชเวสสุวรรณโนจตุโลกบาลเบื้องทิศอุดรทิศเหนือผู้ปกครองเหล่ายักษาและยักษีทั้งหลายพระผู้เป็นเจ้าแห่งเหล่าภูตผีปีศาจทั้งปวงนอบน้อมอัญเชิญบารมีแห่งองค์พระบิดาได้เสด็จลงมาประทับรับการบวงสรวงบูชาประสิทธิ์ประสาทพระพรเป็นมงคลเป็นบารมีดังพระสถานแห่งนี้ ด้วยเถิดพระเจ้าข้า ลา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  สะหุสะยักขะพันตา สาธุนะติตังระยามะ นาคายะอภินังนาคาสาธุโนพันติยมะยมะ กายวาจาจิตตังอหังวันทา อนันตนาคนาคาวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทาภุชงนาคาวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทามุจรินนาคาวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาติตังอหังวันทาองค์ดำแสงสิริจันทราวิสุทธิเทวาปูเชมิกายวาจาติตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะคันธะปะริตัง โห จะพ่อ พา ว นา คา ท่านพระยา นาคราชผู้ยิ่งใหญ่ เจ้า แห่งเมืองบาดาล14หัวเมืองสายพระยานาคราชทั้งสี่ตระกูลใหญ่เชิญขึ้นมา ประทานพรสู่พระปรา เปิดบาดาล นาคราชนาคเทพนาคเทวี คณะท่านครูปีพาทบรรเลงเพลงนาคอีสานน้อมรับบารมีแห่งเจ้าบาดาลทุกพระองค์ณบัดนี้ ข้าแต่สายยานบารมีครูบาอาจารย์แห่งเมืองบาดาล ข้าแต่วงวานในองค์พระยานาคราชทั้งสี่ตระกูลใหญ่ นาคราชในตระกูลวิรูปักษ์นาคราชในตระกูลเอราปัฏฐะ นาคราชในตระกูลฉัพพยาปุตตะ นาคราชในตระกูลกันหาโคตมะ ข้าแต่พระยาอนันตนาคราช อีกทั้งแม่ย่าอนันตอุสาวดีนาคี อัญเชิญบารมีเจ้าปู่ผู้ชงองค์ราชานาคราช เจ้าย่าทองศรีปางการพระยานาคินี บารมีพระยามุจรินนาคราชพระยายสมันนาคราช บารมีแห่งพระยาดำแสนสิริจันทราพระยานาคราช บารมีเจ้าปู่นิลการเจ้าย่ากัญญาวดี บารมีเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีประทุมมาพระยานาคินี อัญเชิญวงวานพระยานาคานาคีนาโคนาเคนาคราชทุกเชื้อสาย พระยานาคแห่งลุ่มน้ำโขงทุกพระองค์ นมัสการไปถึงบารมีเจ้าปู่สุวรรณนาคานาคราช บารมีเจ้าปู่นิลปานพระยาศรีมุกดาแห่งภูมโนรม บารมีเจ้าปู่ศรีสตนาคราชทั้งเจ็ดพระองค์ผู้รักษาพระธาตุพนม บารมีเจ้าปู่ผู้ชงองค์นาคราชเจ้าแห่งทะเลอันดามัน เอกทั้งบารมีพระยาดำแสงสิริจันทราพระยานาคราช เจ้าปู่นิลการเจ้ายากัญญาวดีแห่งถ้ำคีรีธรรม เชิญไปถึงบารมีเจ้าปู่มือลือแห่งบึงโขงหลงภูลังกา เชิญไปถึงบารมี เจ้าปู่นันโทปนันทะแม่ย่าสร้อยสังวาล เชิญ อัญเชิญบารมีแห่งพระยางูจงอางใหญ่ พระยางูดำพระยางูขาวพระยางูเขียวพระยางูทอง ว่าโอมอะงะสะอะหิสโป อะงะสะอะหิสโป อะงะสะอะหิสโปนะโมพุทธายะ ต้อนรับบารมีวงวานแห่งองค์พระยานาคราชทุกพระองค์ ว่าโอเมโรปักเขหิเมเมตัง เมตังกิราปเทหิเม ชัพพยาพุตเตหิเมเมตัง เมตังกัณหาโคตมะเกหิจาอปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังเมตังพหุปเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาทะโกมามังจตุปโทหิงสิมามังหิงสิพหุปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจเกวราสัพเพภัทรานิปัสสันตุมากิจิปาปมาขมาอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริสปานิอหิวิชิกาสตปทีปุณนานาภิสรภูมุ สิกา กัตตเมรักขา กัตตเมปริตา ปฏิกะมันตุภูตานิ โสหังนะโมภควโต นะโมสัตตนัง สัมมาสัมพุทธานัง นอบน้อมบารมีแห่งเจ้าเมืองบาดาลเหล่าวงวานพระยานาคาพระยานาคีพระยานาคราชผู้มีทรัพย์สินเงินตราจากเมืองบาดาลผู้มีแก้วนาคราชอันศักดิ์สิทธิ์ทั้งแก้วเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงบัดนี้ขอนอบน้อมอัญเชิญบารมีแห่งครูบาอาจารย์ในเมืองบาดาลเสด็จมาประทับรับการสักการะบูชา ประสิทธิประทานพรณการบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า คณะปีพาทบรรเลงเพลงโลต้อนรับบารมีแห่งครู